อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่างวัน
ช่วงเก่งและดี To be number one ในวันนี้ ขอติดตามกันหน่อยเพราะว่ากลุ่มดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้ เป็นกลุ่มชนะเลิศด้วย
ใช่ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภทอาชีวะและอุดมศึกษา นั่นคือมหาวิทยาลัยอะไรคะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกครับ จากจังหวัดชลบุรีนั่นเอง
โอ้ไม่ไกลไม่ไกลจะเจ๋งขนาดไหน เอ้า ไปตามดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไป
สวัสดีทุกท่าน พวกเราแกนนำชมรม TO BE อามูโต ยินดีต้อนรับสู่ TO BE ราชมงคลสุดหรรษา
Welcome to อามูโต สุดยอดชมรม TO BE สะดวกสบายพื้นที่มากมายมีเรื่องดีๆทุกวันมาเลยแต่ที่สุดในโลกล่า To be number one กิจกรรมก็ดีศาสตร์ก็ทำที่ไหนจะดีกว่านี้มาเลยแต่ Welcome to อามูโต Welcome to อามูโต Welcome to อามูโต สุดยอดชมรม To be สวัสดีครับ ผมนายพิรพงศ์บุญการประธานชมรม To be number one
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้องโปรดน้องแพงไว้รองประธานชมรม TO BE Number One สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสอนสวัสดิ์เป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ TO BE Number One
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราศิลป์เลขานุการชมรม TO BE Number One
พวกเราทั้ง สี่ คน เป็นแกนนำชมรม To be number one มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกรุ่นที่ สอง ชมรม To be number one มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเราในน้อมนำพระดำรัสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผนวกกับความตั้งใจจริงของทางผู้บริหารและอาจารย์ สู่การรวมพลังการของนักศึกษา สี่ คณะ หนึ่ง สถาบัน เพื่อให้มหาวิทยาลัยห่างไกลจากยาเสพติดอย่างแท้จริง โดยระยะเริ่มต้นเรามีจำนวนสมาชิกเพียง ห้าร้อย คน หลังจากนั้นชมรมของเราได้ดำเนินงานภายใต้หลัก สามก สาม ย อย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันเรามีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน ซึ่งคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของนักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัย
กอที่หนึ่งกกรรมการซึ่งแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการกิตติมศักดิ์ประกอบไปด้วย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งภาครัฐและเอกชน
สองคณะกรรมการอำนวยการประกอบไปด้วยท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดรฤกษ์ชัยฟูพุทธิสิริท่านรองอธิการบดีและท่านผู้อำนวยการกรมพัฒนานักศึกษา
และสามคณะกรรมการดำเนินงาน ซึ่งมาจากสมาชิกภายในชมรมที่มีความสมัครใจโดยการคัดเลือกรวมทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน มีวาระการทำงาน สอง ปีแบ่งฝ่ายการทำงานทั้งหมด ห้า ฝ่ายคือ หนึ่ง ฝ่ายจัดหาทุน สอง ฝ่ายกิจกรรม สาม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สี่ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ ห้า ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผล
โดยเรามีการจัดทำคำสั่งบทบาทและระเบียบการบริหารจัดการชมรมสำหรับคณะกรรมการให้มีการประชุมอย่างต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้ง แต่ละครั้งมีการทำวาระการประชุม รายงานการประชุม และต้องมีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่าสองในสามเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณแผนงานการดำเนินโครงการและกิจกรรม
กที่สองกกองทุน เราได้แบ่งออกเป็น สอง ส่วนดังนี้คือ หนึ่ง งบประมาณสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากมหาวิทยาลัยและจังหวัดชลบุรีจำนวน ห้าหมื่น บาท สอง เงินประเภทระดมทุนเพื่อความยั่งยืนของชมรมเพื่อสมาชิกโดยสมาชิกเราได้จัดกิจกรรมเพื่อระดมเข้าชมรมดังนี้คือ หนึ่ง การเล่นดนตรีและการแสดงจำนวน สามพัน บาท สอง เงินรางวัลจากการเข้าร่วมการประกวดจำนวน ห้าพัน บาท
สามการออกร้านขายผลิตภัณฑ์โดยมหาวิทยาลัยของเราได้ขึ้นชื่อมีดอกบัวที่สวยที่สุดในโลก เราจึงจัดทำโอบแห้ง To Be ของชำร่วยที่สร้างชื่อและรายได้ให้กับชมรมของเราในราคาช่อละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป และเรายังมีอาหารเพื่อคนรักสุขภาพ To Be สลัดโลในราคากล่องละสามสิบบาท
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีรายได้จากการระดมทุนทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งเราได้รวบรวมเงินทั้งหมดทำบัญชีรายรับรายจ่ายและฝากเงินเข้าธนาคารกรุงไทยภายใต้ชื่อชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก
ซึ่งเรามีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจน ซึ่งต้องมีการเบิกจ่ายสองในสามประกอบด้วยประธานเลขาเหรัญญิกตามมติที่ประชุม และบันทึกรายการลงในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ เรานำเงินไปใช้ในการทำกิจกรรมของชมรมเท่านั้น ปัจจุบันเรามีเงินหมุนเวียนในบัญชีทั้งสิ้น
เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ซึ่งเพียงพอต่อการทำกิจกรรมในชมรมค่ะ
ก่อที่สามก่อกิจกรรม เราได้ดำเนินงานตามกลยุทธ์ R M U T T O R Muto R Reaction การตอบสนองเพื่อการสร้างกระแส M Modern การจัดกิจกรรมที่ทันสมัย
U Unity ความสามัคคีในการทำงาน T Tolerance ความอดทนในการทำงาน
T Teamwork การบูรณาการในการทำงานร่วมกัน O Offer การนำเสนอและการแสดงความคิดเห็น ซึ่งประกอบไปด้วยสามยุทธศาสตร์ To be ดีเด่นพวกเราสำราญสามต่อสามยาวพวกเราเร่งทำราชมงคลปลดปล่อยวางความทุกข์ To be ช่วยส่งราชมงคลเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยา To be ดีเด่นพวกเราสำราญสามต่อสามยาวพวกเราเร่งทำราชมงคล To be ปีนี้ชาวราชมงคลรวมใจ จับมือกันไว้เพื่อก้าวเดินไปพร้อมกัน
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
โดยเรามีกิจกรรมทั้งสิ้น สิบเอ็ด กิจกรรม หนึ่ง การรณรงค์สร้างกระแสผ่านสื่อจำนวน สาม กิจกรรม สอง การรณรงค์สร้างกระแสผ่านกิจกรรมจำนวน หก กิจกรรม สาม การรณรงค์สร้างกระแสผ่านตัวบุคคลจำนวน สอง กิจกรรม
กิจกรรมเด่นในยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง คือกิจกรรม To be a Motto Star โดยชมรม To be Number One จับมือกับองค์การนักศึกษาในการจัดการประกวด เพื่อค้นหานักศึกษาชายหญิง ที่มีความพร้อมเป็นเยาวชนต้นแบบ To be a Motto Star เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาคนรุ่นใหม่ปลดล็อกและทำลายกำแพง เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งในรูปแบบของตนเอง
โดยสมาชิกชมรมนายวัชรพงษ์แข่งขันและนางสาวธนชพรรอเจริญได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมในชมรมระดับประเทศในงานก้าวราชมงคลแห่งประเทศไทยปลุกกระแสมหาวิทยาลัยราชมงคลทั้งสามสิบห้าวิทยาเขตทั่วประเทศไทยให้ตระหนักถึงปัญหายาเสพติดและสร้างค่านิยมให้เยาวชนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ผลจากแบบประเมินความพึงพอใจโดยเฉลี่ย สี่จุดหกเจ็ด อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม สมาชิกมีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม
ผลจากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งทำให้สมาชิกในชมรมสนใจ ต้องการเป็นประโยชน์ทำให้ปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดปลุกกระแสค่านิยมทำให้เรามีจำนวนสมาชิกเพิ่มมากขึ้น
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน
หนึ่งเรามีการพัฒนาศักยภาพสมาชิกด้วยการอบรมเชิงปฏิบัติการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติดเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ณ พุกไซวัลเล่รีสอร์ทจังหวัดระยอง เพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกให้ได้ดำเนินงานตามโครงการ To Be Number One จากผู้เชี่ยวชาญ และเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติดทักษะในการดำเนินชีวิต และที่สำคัญนะคะเพื่อรวมพลังชาว To Be อามุโตให้มีความรักความสามัคคีและความเป็นหนึ่งพร้อมที่จะส่งต่อพลังบวกไปสู่สมาชิกชมรม To Be Number One ค่ะ
ผลจากการประเมินความพึงพอใจโดยเฉลี่ย สี่จุดหกสี่ อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม
สอง เราได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โดยมีดิฉันเป็นผู้จัดการศูนย์ค่ะเราดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนและตอบสนองความต้องการของสมาชิกภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอี
อีคิว
คิวปรับธุรกิจกรรมทุกปัญหาศึกษามีทางออกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยเฉลี่ยในทุกๆเดือนปัญหาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนความรักและเศรษฐกิจเฉลี่ยเดือนละ สิบ คน โดยในแต่ละวันจะมีการนำชมรมที่ผ่านการอบรมมาคอยรับฟังและคำปรึกษาโดยมีตารางกิจกรรมที่ชัดเจน
สอง สร้างสุขด้วยมุมที่จัดสรรสำหรับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำดนตรีไทยและดนตรีสากลและ สาม แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ด้วยเกมที่เสริมทักษะและช่วยในกระบวนการแก้ปัญหาอีกทั้งยังมีแบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์เพื่อให้สมาชิกได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน
และเรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้นโดยการสุ่มตรวจคัดกรองสารเสพติดจากผลตรวจสุขภาพนักศึกษาใหม่เป็นประจำปีพบว่าไม่มีนักศึกษาของเราคนใดติดสารเสพติดคิดเป็น
ใครติดยายกมือขึ้น
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เรายังพบกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการลดละเลิกแอลกอฮอล์เราจึงได้จัดโครงการอบรมนักศึกษากลุ่มเสี่ยงที่ศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดณวัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรีโดยเราได้รวมนักศึกษากลุ่มเสี่ยงจำนวน ห้าสิบ คนเข้าอบรมกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่เพื่อให้เขาได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยจากยาเสพติดและยังได้เรียนรู้วิธีการและขั้นตอนในการบำบัดผู้ติดสารเสพติดและโรคแอลกอฮอล์เรื้อรัง
ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้นักศึกษาตระหนักถึงโทษและพิษภัยจากสารเสพติดและเลิกแอลกอฮอล์จำนวน ห้าสิบ คนทำให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้นและยังเป็นกระบอกเสียงการส่งต่อเพื่อบอกให้รู้ถึงภัยร้ายและพิษร้ายจากสารเสพติดรวมไปถึงแอลกอฮอล์อีกด้วยค่ะ
ผลจากการประเมินความพึงพอใจโดยเฉลี่ย สี่จุดหกห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยม สมาชิกมีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม มีจิตใจที่เข้มแข็ง ส่งผลให้เยาวชนและสมาชิกชมรม To Be Number One อามุโตปลอดสารเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ยุทธศาสตร์ที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาขยายเครือข่ายภายใต้กิจกรรม To Be Amuto Bus on Tour เป็นการจัดกิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้ สร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม To Be Number One โดยมีแกนนำที่มีความรู้และความสามารถ คอยเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรมดำเนินงานไปยังโรงเรียนและสถานประกอบการในตำบลบางพระและชุมชนในจังหวัดชลบุรีทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรมจำนวน ห้า ชมรม และสนับสนุนการดำเนินงานของชมรมที่มีอยู่เดิมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นจำนวน สาม ชมรม
และเรายังมีโครงการ To Be Amuto Learning เพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชมรม To Be Number One ต้นแบบทั่วประเทศโดยเริ่มต้นจากจังหวัดชลบุรีทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการทำงานและทำ เอ็ม โอ ยู กับชมรม To Be Number One ต้นแบบจำนวน ห้า ชมรม
โดยในปีนี้เรามีแผนที่จะสร้างเครือข่ายให้กับ สอง สถานศึกษา สอง ชุมชนและ หนึ่ง สถานประกอบการค่ะ
ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้เรามีสมาชิกเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นและสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้และจัดตั้งเครือข่ายชมรม To Be Number One ได้อย่างมั่นคงอีกทั้งยังได้รับการประเมินความพึงพอใจโดยเฉลี่ย สี่จุดหกเจ็ด อยู่ในระดับดีเยี่ยม
สรุปการจัดกิจกรรมทั้ง สาม ยุทธศาสตร์เราพบว่าจำนวนและประเภทของกิจกรรมมีความหลากหลายซึ่งทำให้เกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกกิจกรรมมีความเหมาะสมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ส่งผลให้สมาชิกชมรม To Be Number One มีเครือข่ายการทำงานที่ครอบคลุมทุกพื้นที่และไม่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ผลจากการดำเนินงานชมรมเรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการคิดเป็น หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์มีการติดตามและประเมินผล และนำประโยชน์ที่ได้ในการจัดกิจกรรมมาพัฒนาชมรม ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมคือชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ได้รับรางวัลชนะเลิศในจังหวัดชลบุรี และเป็นตัวแทนของภาคกลางและภาคตะวันออกเข้าสู่การแข่งขันในระดับประเทศค่ะ
ที่สำคัญพี่ตักหมอประธานชมรมได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเยาวชนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเพชรราชมงคลตะวันออกและภายนอกชมรมได้รับรางวัลชมเชยการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาจากเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออก
สำหรับความต่อเนื่องเรามีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ไว้ สาม ปีเพื่อความยั่งยืน มีการรณรงค์การใช้สื่ออย่างสม่ำเสมอ มีแผนการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ทำให้เกิดการทำงานที่ยั่งยืน
ผลจากการประเมินความพึงพอใจในการทำงานโดยเฉลี่ย สี่จุดหก อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม สมาชิกมีความพึงพอใจในการทำโครงการ To Be Number One อยากให้ทำอย่างต่อเนื่องและตลอดไป
Be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one พวกเราสมาชิกชมรม To be number one มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จะขอเป็นอีกหนึ่งพลังที่สำคัญ ในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเยาวชนตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยนโยบายมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อลูกค้าพึงพอใจห่วงใยสังคม บริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัด รู้สึกภาคภูมิใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol.